เลิกงานแล้วแอบไปเดทกันสองคนไหม We set s e เดทชื่อเดทชื่นต้าโกคาชิเทตุคาจะโกชูริโซเอ่อเดย์เออแบบไม่มีใครรู้ไปป่ะงสองคนถามเขาว่าเขาได้ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตมาหรือยังยังซุปเปอร์ก็같이กันเลยคยาา้ฟรมัชิคันนึงที่ไม่ได้พาไปเลยบอกเขาไปทำตัวไม่เป็นไรทาโดนด่าแล้วแค่ไรเขาด่าปะแทนเออยังไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวว่างูเดี๋ยวพาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตโอเค ไปกันเออไปกันไปด้วยพื่อนบอกไปด้วยไปกินมาม่าไปครับไปครับผมไปกินรามยนรีบบินรถไปเลยผมยกล้อไปเลยพเพื่อนทีมงงานช่างมันไม่สนอยู่แล้วผมอ่ะเรามนถามซิไปกินรามยนห้องสั่งไหมคือรามยอนมอกรีบจุดจุดโอ้เป็นคำถามที่ไปบังคับเกาอีกอ่ะพูดไปินี่อยไปก็ เราลมุกกันเล็กก็กไปยืนนูเข้าใจเยอะเข้าใจไม่เข้าใจได้ไงเขาฝากถามมาแล้วเข้าใจไม่ My home and we together Mama Wow You can Yes Okay กินทั้งวันทั้งคืนนะมาม่าไปอม m e k o r ไม่มีมากินอุ่นก่อนหรอวะ a r อันนี้ค่ะเขาที่เกาหลีเขาย้ายเรื่งย้ายบ้านไปใหม่ยังไม่มีผู้ชายเข้าแบบเหยียบเข้ามาในบ้านเขาเลยสักคนเดียวโอเคครับผมันจะเป็นคนเดียวและคนสุดท้ายครับไม่ต้องแปลนะจตัวไ้เปล่าเียมบอกกบี่ชา่ใ่ คอนขังก่อนเป็นภาพตอนที่ด้านหนึ่งสามสี่หกขายดีมากเลยนะคะเขาไปโคดรู้ได้เลยนะราคาดีมากอันนี้ไปผมหน่อยผมถามแบบว่าผมไปเกาหลีได้จริงป่ะตอนเนี้ยจินจารอภาโรฮังกุกย์คาโตเทนจีนัสติมัสตวีโก We took out the to part. We and now we stay. Sorry, sorry, sorry. I, I, I'm I from Thailand. Sorry, sorry, sorry. No, okay, you from Thailand. Yes, yes. yes. Mm. Travel, We travel go together the Korea? Yeah. Now, okay. no? I, I may wait. No no, I, no, no, no. Now I can't no, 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 no. I work. I like work. No, no, no. Thailand. I. I. like I. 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 ขอไปหลายทีแล้วครับแต่ไม่ได้ไปนะครับก็ไม่ให้เคยไม่ให้ไปนะครับเอออันนี้ไม่ต้องแปะถ้าอุ่นอร่อยคือชูนขอหลายทีแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาให้ไปเพราะว่าอีเด็กๆจะเริ่มการติดเทสต์แล้วเือนหน้าไปเว้ยเดือนหน้าไปจริงหลายคนแม่งด่าผมไม่ไม่ขอไปขอแล้วเว้ยจะเขาไม่ให้ไปเว้ยแต่วันเนี้ยได้ไปแล้วเว้ยตบมือเลยดีใจจามินบอกปากที่แน็กแบบว่าลองเทสว่าอ่งหุ่นเข้าไปอยู่ในป่าได้กี่เม็ดค่ะป่านหน่อยเดี๋ยวก็ติดคอตาย ให่เอหมึงรู้อยากกินป่ะปะเออเขาอาปากแล้วนะอ้าาาาามาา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 กาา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 านง คิมีโนโตะไงค่ะคิมีโนโตะยนกคิมีโนโะคิมีโนตะ่อนจะไม่ไม่เปแปลว่าอะไรคิมีโนโตะนะไม่ให้เราแปลว่าุงชูรสนะมันตื่นเต้นดี่าวเอางชูรสอะไรไม่เอานะไม่มีไม่มีอุม่มีเเวนไม่มีไม่มีมีมีมมีมีมีมไมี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 มไม่มีมมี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 ม่มีมม่มีมีมีี้ีม่มมมมม แต่พูดถึงว่าคิมีน้อโ,โตแล้วไม่มีหลายคนกนข้าหลีก็ไม่ได้เข้าใจครับม <า S 1> ผมรมู้ใครคิมีนโองโตก็ได้ดินนะเด้ินนะดินนิเจอเฮ้ยนั่งนะ สองเพื่อนไปเขาติดก no ันไปตะก้าสองคุ้มมากนะได้สามอย่างแถมได้กระเป๋ายูนดลีนตกชินละสี่ร้อยห้าสิบบาททุกคน

เรื่องง่ายนะเพื่อนใครทำได้าบ้งลองหยิบปากกาที่บ้านเลยไม่มีใครทำได้หรอก